สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทดลองก่อนส่งให้ดูนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ คู่สูงตอง 11 1450 มาดูงานนี้ครับ อันนี้เอางานของจริงมาเทสให้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ 55 เอี่ยว 11 นะครับ ตอนนี้เขย่ายังไงก็ได้นะครับ ลูกทำมาแล้ว 622 นะครับ คู่สูงตอง 11 นะครับ ตัวนี้ไปทุกหน้าครับ หน้าไม่ซ้ำ คู่เอี่ยวนะครับ 554 คู่ 5 นะครับ ดูงานกันเองนะครับ ผมจะเขย่าให้ดู สูงครับ สูงครับ ตัวนี้จับทางยากนะครับ ตัวนี้ทำออกมายากเหมือนกันนะครับ คู่ 3 ครับ สังเกตดีๆนะครับว่า จะเป็นคู่คู่มาหลายๆตา แต่ถ้าไม่เป็นคู่ก็จะเป็นสูง แล้วก็มี 11 นะครับ นานๆจะต่ำอย่างนี้สักครั้งนะครับ ไม่งั้นเขาจะจับทางเราได้ครับว่า อ๋อ อันนี้ลูกทำมานะครับ เราทำมาเพื่อไม่ให้จับทางได้นะครับ คู่ 6 2 นะครับ คู่ 2 นะครับ 6 เปิดฝาเลยดีกว่าครับ คู่ 4 6 นะครับ สูงนะครับ 6 4 2 6 2 2 ตอนนี้ถ้าเล่นแทงต่ำสูงนี่จับทางยากครับ นี่นะครับ จะมีต่ำนี้นะครับมาบ้างครับ 5 5 2 สังเกตว่าคู่จะมาบ่อยนะครับ ทีนี้มาเดี๋ยวผมตั้งหน้าลายให้ดู คู่ 6 สูง คู่ 4 คู่ 4 11 นะครับ 11 นะครับ 6 4 เอี่ยวนะครับ 11 สูง คู่ 2 นะครับ สูง นี่นะครับ 11 นะครับ ตอง6นะครับ3 3 5นะครับ11ครับ คู่6นะครับ4 4 3 11นะครับ11จะมาบ่อยเยอะนะครับ แล้วก็จะมาเป็นคู่อย่างเงี้ยครับ นะครับสูงครับ11นะครับ คือตัวนี้11ตัวนี้ครับ11จะมาบ่อยมากนะครับแล้วก็จะเป็นสูงคู่ก็บ่อยมากเลยนะครับตองก็มีมาบ้างนะครับต้องเขย่าให้ได้น้ำหนักมือนะครับก็ตัวนี้ ให้เช็ครูปเหมือนเดิมครับ เช็คเลยครับ โปร่งใสนะครับไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับ อันนี้ตรวจทุบไม่เจอนะครับแต่ว่าถ้าใช้เครื่องตรวจโลหะ หรือแบบเครื่องสแกนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ จะเจอเป็นบางช่วงนะครับ แต่ถ้าปรับขึ้นความถี่อะไรไม่ตรงก็ ไม่มีนะครับไม่เจอนะครับ นี่ครับตัวนี้ 1,450 ครับ ก็ผลงานอย่างที่เขย่าให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้จานธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้350ถ้าจานธรรมดาก็100เดียวครับ แล้วก็ฝาเนี่ยครับ150ฝาธรรมดาก็100เดียวสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้ ที่ร้านมีเบอร์เดียวครับเจริญทรัพย์มหาเฮง 098-984-1961 ID Line นะครับไปช่องค้นหาแอดเพื่อนนะครับใส่แอดลงไป jht8808g นะครับใส่แอดตัวแอดตรงนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วก็มาคุยกันได้ครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจไงก็ทักมาขอบคุณครับ